ว่ากันด้วยวิกฤตตลาดทุเรียนไทยเมื่อวานเพิ่งเจอข่าวเศร้าไปบอกว่าทางจีนตีกลับมาทุเรียนบ้านเราไปเจอแคดเมียม โอ้แล้วเนี่ยแล้วยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่จะให้ดูแม่ค้าขายทุเรียนโพสต์วีนฉ่ำเลยเหมือนกันนะว่าแต่วีนฉ่ำเรื่องอะไรอีซอขยี้ข่าว3ลงคลิปไว้
<laughs> แล้วไอ้คนที่มาซื้อเนี่ย คือก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทำไมถึงไม่เลือกสินค้าที่ราคาดีไปเลยอ่ะ ก็แบบรอมาซื้อแต่ของถูกๆหรือว่า 99 บาทที่มันแบบถูกมากๆแพ็คใหญ่ๆที่แบบน้ำหนัก5 ขีดขึ้นไปอย่างเงี้ยมีปัญญากินแค่นั้นเหรอมึงก็มีสมองอ่ะมึงมีสมองมึงก็คิดหน่อยว่ะ หรือเพราะแต่กูว่ามึงไม่มีสมองไงมึงถึงได้ทำงานอยู่แบบนั้นพอมึงทำงานอยู่แบบนั้นมึงก็ไม่มีรายได้พอมึงไม่มีรายได้มึงก็ไม่มีปัญญาของแพงถูกไหม นี่
เอ๊ะหรือเขาชี้เรา ผมกลัวเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำไมไม่ตั้งใจทำงานคุณสจี จะได้มีรายได้
ตั้งใจ ตั้งใจสิทุกวันนี้ตั้งใจทำงาน
แต่ขอบคุณเมื่อเช้าที่คุณสจีเอาทุเรียนมาให้กิน2ลูก แต่ไม่วีนนะคุณสจีไม่วีนนะ
อันนี้ไม่มีแคชเมียน
แม่ค้าทุเรียนเมืองสุรินทร์เดือดจัดอัดคลิปเรียกลูกค้าทั้งจังหวัดให้มาฟัง หลังถูกลูกค้าโพสต์โวยว่าซื้อทุเรียนไปแพ็คละ150ข้างนอกดูดีดูสวยแต่แกะออกมาข้างในเหม็นเปรี้ยว
อุ้ย
ด่าชนิดที่ว่าร้อนฉ่าทั้งโลกออนไลน์ เช้านี้ที่หน้าร้านแม่ค้าคนนี้นำป้ายไปปิด บอกทุเรียนที่ขายเป็นเกรดสุดท้ายเกรดกวน ขายเฉพาะลูกค้าที่นำไปแปรรูปเท่านั้น
ชัดเจนไปเลยว่าถ้าไปซื้อเนี่ย
เอาไปกวน
เอาไปกวน ทีนี้มาดูเรื่องทุเรียนส่งออกกันบ้างอย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าตลาดไทยเนี่ยเป็นตลาดหลักในการส่งออกไปเลยทีนี้ตลาดจีน เขาส่งไปที่นั่นแต่ละปีเยอะมากอะคุณ
เยอะเพราะคนจีนเขานิยม
เขาชอบ
ถึงแม้ว่าเขาจะเอาทุเรียนบ้านเราไปปลูกแล้วก็ตามแต่ของมันก็สู้
นะ
original ที่ไทยไม่ได้หรอก
ถูกต้องคือมันอร่อยมันเลิศมันดีกว่าแต่ว่าล่าสุดข่าวร้ายจีนเขาประกาศระงับนำเข้าทุเรียนจากไทยแล้วเพราะว่าเขาไปตรวจเจอสารแคดเมียมปนเปื้อนมีรายงานนะคะจากสำนักงานศุลกากรแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเขาส่งหนังสือถึงสำนักงานที่ปรึกษาการต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่งว่าทางการจีนตรวจพบการปนเปื้อนแคดเมียมในทุเรียนส่งออกไปจีนของไทย ปี 2567 จำนวน 5 ครั้ง 15 ชิปเมนต์ค่ะและขอให้ฝ่ายไทยระงับ ไม่ให้ส่งไปแล้วนะตอนนี้ จากสวนแล้วก็โรงคัดบรรจุที่มีการไปเจอขอหยุดเป็นการชั่วคราวก่อนพร้อมทั้งตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็กำหนดมาตรการป้องกันรวมถึงการแก้ปัญหาค่ะ
ล่าสุดทางกองพัฒนาระบบและรับรองมาตรฐานสินค้าพืชกรมวิชาการเกษตรได้ส่งหนังสือไปถึงผู้ประกอบการเดี๋ยวเชิญมาหารือกันหน่อยผมก็อยากรู้ว่ามันไปปนเปื้อนยังไงเขาให้ข้อมูลบอกอาจจะเป็นเพราะดิน
นั่นน่ะสิ
น้ำมันอาจจะเป็นน้ำเสียที่ปล่อยมาจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วมันก็ไหลเข้าไปดินพอดินมันก็เข้าไปปลูกพอปลูกมันก็ปนเปื้อนหรือบางทีน้ำปนเปื้อนแคดเมียมเสร็จแล้วพอเก็บทุเรียนได้เอาน้ำไปล้างมันก็เลยปนเปื้อน
เห็นภาพอยู่
เดี๋ยวรอเขาไปหากันก่อนว่ามันมาจากไหน
นะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ